สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะพิงบอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสวยๆแบบนี้บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นโฉมใหม่ด้วยเป็นโฉมแบบเป็นโฉมไม่ได้เชนมาด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2017 นะคะ เพชรยนต์นะคะ ตั้งขายที่ราคา 445,000 บาทนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 4961 นะคะ ส่วนกระจังหน้าด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ เป็นตัวเปลี่ยนโฉมไม่ได้เชนมาแล้วนะคะ คุณลูกค้า มีไฟ daytime running light มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ คุณลูกค้า ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยนะคะ ขอบของเขาตรงนี้ก็จะเป็นขอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ามือจับด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ พิมพ์บอกได้เลยว่าเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2017 นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาได้เชนมาแล้วนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 400,000 นะคะ 45,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ คุณนี้คุณลูกค้าขาสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพิมจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดภายในรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพิมพ์บอกได้เลยว่าภายในรถนะคะ จะมีพื้นที่กว้างขวางแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า เรามาดูภายในรถกันเลยนะคะ พร้อมๆกันเลยนะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าได้เป็นปุ่ม push start มาด้วยนะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 160,000 กว่าโลนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับนะคะ เครื่องเล่น CD ได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นแอร์ปรับด้วยมือนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้7 สปีดนะคะ ตรงกลางนะคะมีที่วางแก้วมาให้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นคอนโซลสีดำตัดด้วยสีครีมนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ขับไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีแอร์แบ็กให้ถึง7ใบกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้า บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ใครได้ไปใช้งานถือว่า แน่นอนเลยรับประกันเรื่องตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ในตัวรถแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยลวดลายสีเทานะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่แบบนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตรงกลางนะเขามีที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้สำรองด้วยนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าพิงบอกได้เลยใครได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะออปชั่นฟังก์ชันของเขาครบเครื่องจัดเต็มเลยนะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับอัลติสของเรานะคะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ พิงรีวิวให้กับคุณลูกค้าเกือบทุกคันแล้วนะคะ แต่ส่วนคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานนะ บอกได้เลยคุ้มนี่กว่าคุ้มอีกนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของนี่เลยนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าภายในไม่ใช่ห้องเครื่องขอโทษทีในภายในที่เก็บสัมภาระนะคะ ในส่วนของภายในที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้าสามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูอุปกรณ์พร้อม ๆ กันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะรอยเม็ดอาร์ทุกตัวนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ นี่เลยให้ลูกค้าเห็นกันชัดๆเลยนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะไม่มีเลยนะคะ คุณลูกค้ายางนะคะไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้นะคะน็อตก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าน็อตก็ เป็น น็อตเดิมๆนะคะ ไม่ถลอกนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นน็อตเดิมๆนะคะ ไม่ถลอกนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตในส่วนของตรงนี้นะคะ นี่เดิมๆเลยนะคะรถของเราเนาะ สำหรับคันนี้มีไฟส่องใต้มาให้ด้วยทะเบียนนี้เลยนะคะ 4961 นะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ตนะคะ รอยแต้มสีนะคะน็อตทุกตัวนะคะ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคันเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้ารอยแต้มสีทุกจุดนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi ขนาด 1.6 ลิตรนะคะ ภายในห้องเครื่องปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะสติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะการันตีจากบริษัทอีก30วันหลังจากวันที่ลูกค้ารับรถเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2017 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 445,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7-8 ปานต้นๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis นะคะ ก็ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ โซนนี้จะเป็นอัลติสหน้าโฉมใหม่ๆ สีสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเพชรยนต์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ คุณลูกค้าและย้ำอีกทีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ